ยาวไปก็เหอะยาว มันเต็มที แต่ปืนไอ้ปืนกูจะ
จะฟังมอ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 งที่กวางนะพี่เด้อ ไปเลย
เป็นมึงที่ไหนเก่เลยมาเก่เนี่ย ปิดด้วย
อูชูชิง
ยังกันบอลกูยังกิน เรื่องตาอย่างเงี้ยบัวด้วยยังได้เผยท่อนละมึง
ลูก
ก็ตั้งแต่บอกมึงที่เอามาใส่ไม่ใช่เหรอ
ตัวเงินนางฟ้าเอออย่าจุ่มนางฟ้าเลยนางฟ้าตกสวรรค์
เอาไปเอามาใส่ หลวงตาใส่ของของพี่เป๊ก ก็ยังข้างยี่เป๊ก รวมลังสัตว์เปยนะเตอร์ผูก
ไหน
เยอะเฮ้ยเป๊กยืพิเศษเนี่ย
เฮ้ยนิ่งแล้วก็ยานิ่งแล้วพอดีพอดี
เฮ้ยกระจายมั้ง
นั่นนั่นมึงคุยคุยปรนะก็ช่วย
เวยปรองลองเก็ตได้ปรองนง
คุยคุยปรช่วยนะ
แบบแบบปรองชิมได้ปรองอันดับ
อันนั้นตั้งใจนะ
ยายยาย
ปรองอันดับบองเก็ตก็ละ
อยู่อยู่สามตัวสามตัว
ให้ระบุทีมาเลย
อันนี้ก็ยัง
แล้วให้ระบุทีมา
ตัดกินตรงไอ้คริสาคริสาอะไรกี่ใบเนาะ กี่ใบก็เยอะ
เวยรับเราเว้ย ปรองเรากันปรองเว้ยปรองเลย
อย่าอยู่ตอนนั้นพี่พี่เป็นอะไรเนี่ย
ปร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 
บิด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 
เอ้ย
เออ
สะเฮ้ยนี่เดี๋ยวนี้
ยาวนี่เออ
บิบ อู้ยัง
แท้เงินเนี้ยไม่จะไปใช้กันรับเช้า
โอ้ก็ยาวนี่นี่ ยาวบีบแสงบีบแสง ดู ไปสามเว้ย
สามไปสามไปตายแล้วตายแล้ว
กำลังใจก็ยาวกำลังใจ
เฮ้ยสองสอง
เฮ้ยไปเจอกันยาว
ไอ้ที
ยาวแล้วบีบเสียเดียวสิแม่
<laughs>
บีบเสียเดียวเลยนี่
ซอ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 
ยาวยาวนอนเลยดีวะ
บีน้ำเหรอ
ยาบีน้ำ
บีบีบีน้ำ
บีน้ำ
บีนะบีนะบีนะ
เอาเอาเอา
บีบีนะ
เอาเอาเอา
นอน
บีชิมบีชิม
มันบ่ได้เนาะมันมีตัวดันดันดัก
เลื่อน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 
มันตีคนออก
เลื่อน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 เว้ยปังรักเราเฮ้ย
เว้ยเว้ยมันตั้งได้ก็จริงเลย
ข่าวหลวงเลย
กระบอกซิม
ลงมา
เออ
เอาพันนี่ซองเลยเอา
เอาเอา
โอ้ก็ยาวชิบหายเลย
ยาวอะไร
กูไม่ได้ดันวะ
ดันยังไง
เป็นมันเดือด
เป็นเป็นอุ้มแน่นอน
เฮ้ยแน่นอนเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยสี่ไหมเอาใส่อะไรกันนี่
ไอ้ของของเอ็กซ์ดาเลยแบบพืชเนี่ย
กันตะเกียบเนื้อไฟ
ออกมาจากไหน
ไปไหน เสร็จแล้ว
ไม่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 เอา
สบีน้ำ
เอาเสือยามาปูไว้แล้วเอาผ้ากันไว้ เพราะถ้าเราจับลงแรงเดียวมันจะขาดเอาเสือยามา นี่มึง
ซาแล้วไอ้
ซาลซาล ซาลซาล
ดับพื้นนะสร้างไปแล้วดับพื้น
แล้วแล้วนะพี่เจ้งเนี่ย
เทเนาะ
เฮ้ยเราเรากระจาย
เนี่ยหนูปล่อย
เทเทนะบีบกระยานานงวะอี
คนคุณวันนี้ เดี๋ยวตะเกียบตะเกียบปล่อยให้วะ
มีตะแกรงยังหนาซิบิเตยเวยังอยู่แต่พื้นด้วย ซิงไม่วัวตะเกียบบินาเวอร์ตะเกียบ
เราตะเกียบปูกระเป๊กเหรอ
ยังคนละอีเลยตะเกียบ
เราหน้าปล้องยังน้ำไม่ไงตัวนี้นะ
นัดนัดนัด
เฮ้ยกระยากระยาเติมแล้วกระยาเติมแล้ว
ยีนับนะ สนับมันดึงเลย
ดิจีวรล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อกระชายบังนั่น
สนับ
สับเปียสับเปีย
น่ะ ก็เน้นเน้นหลังเออเออ
น้ำดีวัด
ก็เน้นเน้นหลังเออเลยหนู
น้ำรอด ลูกคะแนนมุมเปี้ยเว้ยเนาะ
เน้นหลัง เน้นหลังเออเลยหนู รันจียังคือมันจะรับเนาะสักจิ๊บ
มิก
เฮ้ย
แม่นะลูกตา
มันนี่เรือเตะจำมาเลย
จำรับมาแรงแล้วเนาะ
เต้นว่าเต้นเนี่ยด้วยกี่แห่กี่แห่
เฮ้ย จองแล้วเนาะกันคุยจองแน่
ยืนเนี่ยกูเว้ยมันขับขับมาสิไหม
แยกแยกแยกหันหันสามหัน
กันคุยจองแล้วเนาะทิ้งเลยกันคุยจองเนาะ
โอ้ยโอ้ย
เออไอ้
อ่อนแล้วกูนี่เองนะทุบ
ทิ้งเลยกันคุยจองเนาะเปิดอยู่ที่เนาะสิแม่
เจียวเลยบาด
ให้นึงอีกเนาะ จองได้จองเลย
Bị đã bị khăn khăn là bình bị bị tung á.
Chỉ lế đi.
Ừ. Nghe nghe cái nó bị bắp còn bị là chim leo.
มันยังบ่ละ
Anh tôi này này nhá, pick bắp còn phải nó nó không lên cái vừa bị phá thế thì biết.
เริ่มล้างปุ๊
ไปไปไป
ใส่แล้วใส่อยู่ด้วย
มี มี
มีบ้านอื่น เอ็มพีจะดาวเลย
มิกมิกท้าอุ้มซะ
ยิงท่านมาไหม
มีวะคำเลยพื้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยหลาอุ้ยคำนี้แม่งลอยเป็นอย่างนี้
Ừ còn lại này thằng đó.
เรื่องไอ้พวกเราทั้งนั้น
ก็ โอ้ยหอมเดียวแล้วเว้ย
โอ้ยใส่คำเดียวแล้ว
มิกมิกตัวบนเทิมแล้วมีนันตั้ง
สูบน้ำยังมันแห้ง
ตัวละตัวละหันตั้ง ตัวละหันตั้ง
ดังดังดัง
จะมาดันเองมั้ง
อ่าดังเท่าไร ปั๊มจังเลยกับบึ้นจังสุดเลยสุดเลย รวยเด้ จังไงรวยเด้
มาแล้วจัง
ตัวใครตัวมันนะ
จังปืนจังไงรวยก็ยื้อเหรอ
น้องไอ้นะ
จังจังจังอันนั้นจังบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวสูบดังพี่ต้น
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไอ้ลุงลุงไอ้ลุงเดี๋ยวเจ้าเด้อ
รับรองรับรองรับรองตังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูบดังดังขึ้น
ดังดังดัง
เดี๋ยวจุดไม่ติดเลย
บัดเบือนดัง
นั่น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 
ดัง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 
ดองด่า
ดังดังดังตัวไหนบื้น
นี่เขาไปตอนนี้ตะแก๊สตะพืชดองบนเองจ้ะ รอเลยรอเลย
เบ็ดเบ็ดนี่เบ็ดน้อยนะอันเจ็ดนะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย
เออน่ะพันนี่แล้วนะ
ไอ้แต่คนไหนนี่ พี่รัก
ทุบทุบทุบตัดเท่เนาะ
ตัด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 เบียร์
เกินมากอย่างตั้ม
กี่แล้ว
จะไม่ยังหรอก นี่ตะพืช ทุบมาทุบปลานี่ทุบห้ามนี่เหรอ
ให้เท่ถุงให้เท่
เอ๊ะบีบี ทางนี้ตู้ไทยสิมาที่ตะ
ขยะปีเจ้าพอดี มองก็ทุบไอ้ ระเบิดนี่เลย
เดี๋ยวมุ้ยนี่
มุ้ยมุ้ยยุ่งมุ้ยยุ่ง
มุ้ยไง
ไอ้ยอนทงมุ้ยยุ่ง
นี่นะกระเดียดมาเบิ้ลเลย เดียดมานี่เดียดบ่ปุ้นนี่
เดี๋ยวจะเกิดการทำร้อน อือซ้อนนับเลยตอนนี้ ดีแกกระยาเลย บลาบลาลงตามบลา เดี๋ยววัวแต่ตอนนี้มือรวยมือรวยสำจัดจ่าเพื่อน
เส้นเนาะ
สิ
เออผมเก็ตนะ กัดล้างลือถึงนี้ ศึกษาหน่อยมุ้ย
ครับครับจำอยู่
นอนคือกินคนเดียว
ถึงครั้งเลย
เออคนนี้ก็หรอมา
เททุบนะกาเท เออ ใส่ยาการไหวไหมเนี่ย
การเล่นทูไป
เจ๊
บัดเลยบัดเลย บัดเลยบัดเลย
นี่มาเจ๊เนาะ
บัดบัดบัดก้อยก้อย
โอ้จับความร้อนทันเด้อ
กระโปกอาวุธกระโปกเลย กระโปกมึงละ
đó là bộ
Không đại đó.
Tự bắt sắc với thằng tăng á.
แต่แต่แต่ที่รวมตาสูงกับห้าสิบโลแล้ว แต่จะรวมตาสูงกับสี่สิบโล
นี่ว่าตั้งไว้เดี๋ยวเนาะเตียงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวนะ
Sao đá đấy đấy.
ถูกดับแล้ว
อัน
อันอันอันนั้นดอกกูช่วงนี้อีวินมั้ย
เลื่อน
ว่าอะไรจะต้องกันบ้าง
เฮ้ยแต่บ้านมันจะ
ไกลเลยเนาะ
กัดหน่อย
cái cái là
ที่บัตรอันชุด กัดทวงแท้แท้
จังเลยจังเลยจังจังจัง จังเลยจังเลย
นอนบีการ์ดนี่ อย่าทัน อย่าอย่า
เราไม่กี่ท่าน
จังเลยจังเลย จังเลยจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมฆเตรียมเมฆเตรียม ปล่อยเลยปล่อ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 ย รอบรอบรอบ
พวกพวกไอ้
กูนิ่ง
เออน่ะมึงเลย เออน่ะรันไปเจ้าตรงมีเม็ด
มันมันใส่ยังไงนุประเด็น
เฮ้ยกระไดซัด เอ็งยังอยู่
มันสู้ลมแล้ว
เอ้ยกระไดสัตว์ด้วยปะ
เมื่อกี้
โอ้ยยังด่าเลย
เฮ้ยจิ๋วให้อันตั้ง
มันเล่นลม
เจ๊ทันมือละตื่นไทย
เจ้าเด้อไอ้บีบมังตัด
กระบอกมันก็
เออจิ๋วยังนับ
ตอนนี้ก็
เจ้าไว้เจ้าไว้
ปืนเนาะไปเริ่มนั่งนี่นั่งคู่ จิมล้างเน็ต
เนี่ยนัดปะ
ลืมมือไม่ได้ซีซี
นั่นน่ะเจ๊อะไรเจ้า
ดูนะ
เจ้าละจ้ามลังกยาล
นี่สัมวาบุตรแล้ว
ตั้งนึงตั้งนึง Itu game banyak bisa kan.
เนี่ยđó nó anh.
Ôi tôi đá lâu rồi đây em bị rồi. Ôi đá lâu rồi.
Ừ ừ
đá lâu rồi, đá lâu rồi.
Đặt gì nữa?
Nghe nó còn
โอ้ยฟังเพลงใจเนาะ
Sinh sinh nó treo sinh nó treo.
แต่เสียปุ่มบียุ่งปุ่มบีlà đá xanh á. Ôi đây rồi đá lâu rồi. Ôi. Đúng, đúng, đúng cái theo đấy đúng. Đúng cái theo đấy đúng. Bù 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 nhau đúng.
ดาวแทงเต้เลย
เอาเอาแต่เพื่อแต่ลงกว่าเอา
นี่สิ่งดับตะ
แต่ลงกว่าดื้อเอา
ปัดเราเลยเบิร์ด
มันเอา
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้บีตอนนี้ครึ่งลำปีดาว
เบิร์ดอะไรแล้ว
เฮ้ยบี บีเกินครึ่งเลยสนับ บีตาครึ่งเนี่ยไปคืออะไรแต่ไรแกแต่เราซัก
ตายแล้ว นี่เป็นยังไงกันบอลคิวนี่
มีปัดเลยมีปุหรอ
ตาแรกนะทอกันแน่ทั้งนั้น
บดีตามกบหลัง
ตะเล็งดังดังวัดตะเล็ก
ดังวัดพื้นที่
เออตะเล็กเราวัดเอ้วัดวัดสว่างบุรพาดังวัด
ดังวัดนะพื้นน้ำอี
เออ
แต่เสื้อบดอย่างนี้เรียบร้อยเลย
ดังวัดเราลองดูเถอะ
แล้วกูจะพื้นมุ้ย
ขณะที่ยังไงอยู่ที่นั่นตบดาววัดประตูยี่ ทำไมอยู่ดาวเนาะแจ้งดาวประตูเลย นี่ปล่องนี้เว้ย
เฮ้ย รอขึ้นยังไงวะ
เออกินเลย ไปเออ
ฮะ
กินกินกินบื้นเหรอ
อืมอืม
กินจะจะกินกับบื้นเหรอ กินว่า
ดี
ไหนก็ได้จะกินนะกิน อ่ะเด้อ นี่อันนี้ใบร้อยอันนี้
ไปแล้ว
โอ้ มาเพิ่มประมาณสักนี้ โอ้ยดูสิเพิ่มดู มุ้ย เบียร์
ให้บุญมาดิ
มามุงน้ำแต่ก็จะกินมั้ง ให้ก็ติ่งมือเนาะ ไม่ได้ยิงหรอกครับลอยทำบุญ ลอยมาหยอกเล่นกับลูกหลาน หยอกเล่นสนุกสนานนะ สมมติเราไม่ยิงหรอก ปล่อยให้ทำบุญไป หยอกลูกหลานมาสนุกสนานก็พอแล้ว นั่นมามาอีกแล้ว
หรือให้นะนับ หรือให้นะนับ
ระเบิดไฟไว้ ระเบิดระเบิด เต้นก็ให้
หืม อะไรนะ นั่นไงมีทูบอยู่นะ
ก็จะให้
กล้วยผัวกล้วยผีเฟ้อ ทูบเพิ่มที
พี่ทำน้องไม่ลงแต่น้องทำพี่ลง พี่แค่นั้น น้องกับพี่กันไม่ลงหรอก เออซาแล้วซาแล้วซาแล้ว
คุยน้ำตัดกูนะ เอาคือจำนั้น ได้ยัง
เย้โอ้ยว่าเป็นแฟนก็ไม่ได้ ฮันฮันตีกัน แยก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 
สมัย
เดี๋ยวจะกว่าติด ดูคำน้อย
หาย นู่น
สมัยนี้
นู่น
มีแต่เรื่อง เด็กกำลัง ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ต่อเลยต่อเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยกับไปแล้ว
ตั้งตั้งลง
เดี๋ยวกันแน่เลย
ไก่เดียด้วยมั้ง มันกัดกัดกระโปงเลยไง มิมิกใส่ยางเหรอเนี่ยมิก เออเออ
ตกยุยาทำไงเนี่ย เนี่ยแต่ไปดิดูยาไปดิ กินอะไรกันเนี่ย ฟอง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 เก็ต
เซ็งแล้ว
เฮ้ยไปเลยอุ้มไปเลยเป็นหมูได้ยาหมดเลย
นี่ตาหวยจระเข้มากเลยนี่แม่นี่แม่มานี่ยาจิ้มนี่ตีลบเลย
ที่มาลูกเจ้าดีนะนี่เอาลงเอาลงเลยเอาลงเอาลง
เฮ้ยดูเราไง นอนอหนักเก็ตทั้งเลยไง เฮ้ยบอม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  เมฆเมฆเมฆ ปากมันเล็ก นอนเกียรติมาจีสมเก่งฮะ มาเกียรติลัง จูก็เป็นผืนจูวีเร่
นี่นี่บิ๊กแอร์เนี่ยพื้นนี่
มันก็จุด ก็จุดทูบเลย โอ้ยขาดแน่เลย มันใส่ให้เกินครึ่งนึง ว่าที่แล้ว คือเนี่ยสุดท้ายแล้ว
บีบีบีไว้กันเรามาตุกเลย
รอบรอบรอบ โอ้โห ขาด
แต่เนี่ยให้ให้ประมาณ เออ ให้ประมาณนึงจะกินให้ดู
ได้สำ ได้สำได้สำสำนอกสำแดงเบอร์สามสอง
ยาอะไรกับเนี้ย
เดี๋ยวนอกเกต นี่นิ่งเดี๋ยว
ระเบิดเลย ระเบิดไม่มี
เนี่ยแปดตันละได้ครับ
ไปแล้วไปแบบนี้แหละ
เราทำอะไรที่เจ้า
นั่นแหละนะเมื่อไปการ ไปการ
ไปการกู